สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว All New D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัวสูงนะครับคันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดนะครับใส่เป็นล้อ TE สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์นะครับรัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เป็นยาง Dcenti นะครับแล้วก็เป็นล้องาน MK Sport นะครับเป็นล้อเบา Flow Forming นะครับตัวนี้ ล้อยางชุดนี้ไม่เกิน สามหมื่น นะครับ สวยมากๆเลยนะครับเป็นรถป้ายแดงเลยนะ ตัวล้อจะเป็นสีน้ำตาลไหม้สีเข้มนะครับเป็นยางไทย Dcenti นะครับคันนี้ไม่ได้โหลดนะ เดี๋ยวผมจะ ลองเอานิ้วมือสอดไปล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ส่วนล้อหน้าเดี๋ยวผมล้อหน้ากันเลยนะครับ ล้อหน้าตอนนี้นะครับความสูงเดิมเลยนะ นิ้วผมเนี่ยสอดอยู่ตอนนี้ห้านิ้วกับอีกประมาณ ประมาณเจ็ด เจ็ดนิ้วนะตรงเนี้ยเจ็ดนิ้วมือผมนะเจ็ดนิ้วมือผมนะครับ ความสูงเดิมเลยนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ ล้อหลังเดิมๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดู ห้านิ้วมือนะครับกับอีก สี่ก็อยู่ประมาณข้างหน้าอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นะครับข้างหลังอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะครับเก้านิ้วมือผมนะครับ ไม่ชัวร์นะ นี่นะครับประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วมือนะครับข้างหน้าอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วมือนะครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับไม่ได้โหลดเลยนะครับ ทรงสวยมากๆเลยนะ ล้อเป็นสีเข้มนะครับ ให้ดูรอบคันนะ ล้อล้นออกมาจากซุ้มนิดนึงนะครับ ไปดูล้อกันต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อ TE สามสิบเจ็ด งาน MK Sport นะครับเป็นล้อเบา Flow Forming สีเข้มนะครับ เป็นสีน้ำตาลไหม ยิงทรายเลยนะครับทรายละเอียดสวยมากเลยนะ แล้วก็มีตัวหนังสือหยอดแดงนะครับ รัดด้วยยาง Dcenti Godzilla นะอ่า เป็นเบอร์สองหกห้านะครับหกสิบ สิบแปดนะครับสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยาง Made in Thailand นะครับ นี่นะ Made in Thailand เห็นไหม ดอกยางจะเป็นดอกลาย sport racing มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อตัวยางจะมีตัว ตัวนี้จะไม่มี rim guard เหมือนตัวล้ออื่นนะครับ ตัวนี้จะไม่มี rim guard นะครับ Dcenti ไม่มี rim guard ป้องกันขอบล้อนะ ขอบล้อก็จะ over กว่าตัวตัวยางนะครับ ลองดูเห็นไหมครับ ล้อจะเป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้า off ศูนย์ แล้วด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ นะครับ ความลึก หรือความล้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณ หนึ่ง นิ้ว นิ้วครึ่งนะครับ ไม่เกินนี้จากซุ้มเดิมนะ ล้นนะครับ ไม่ใช่ไม่ล้นก็ล้นอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวล้อ ก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใคร ที่มองหาแนวนี้อยู่ นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์เลยนะครับ ชุดนี้ไม่เกิน สามหมื่น นะครับ จบเลย เธอล้อเดิมได้นะครับ โอเค ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ สวัสดีครับ ส่งงานเรียบร้อย